นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ บริเวณวัดโคกแก้วอำเภอท่าวุ้งนะฮะ เช้าวันนี้ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกสี่ นะฮะ นี่หลายคนที่มาร่วม สวดมนต์ทำวัดเช้า เสร็จแล้วก็จะมาถ่ายรูปนะฮะ มามาต่อคิวฮะ ให้หลวงตาท่านเคาะหัวแล้วก็ถ่ายรูปเยอะแยะมากมายนะฮะ บางส่วนนะฮะเคาะหัวแล้วนะครับ รับพรแล้ว ก็ ไปยืนรอข้างนอกกันแล้ว ตอนนี้ อ่ะนี่เดี๋ยวดู รอใส่บาตรกันแล้วนะฮะ นี่ฮะเจ้าที่หน่วยกู้ภัยเนี่ยนำรถเข็นมารอแล้วนะครับ อ่ารถเข็นนี่ก็ตามคืนมาได้ ก่อนหน้านี้ก็หายไป ชาวบ้านบอก นึกว่าของฟรีนะฮะ เอารถเข็นของเราไปใส่น้ำลากกลับบ้านเลย ต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิดกันอ้าวไม่บอกแล้วกันว่าจังหวัดไหน แหมเหลือเกินจริงๆนะ น้ำเขาถวายวัดก็เอาไปฟรี ไม่พอขโมยรถเข็นอีก นี่ไปตามคืนมาได้นะฮะ ขอบคุณเจ้าที่หน่วยกู้ภัยมูลที่เสมอกัน จากสุพรรณบุรีไปตามคืนมาได้ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะฮะ อ่ายามเช้าวันนี้นะฮะ เดี๋ยว หลวงตาท่านก็จะ ออกรับบิณฑบาตแล้วนะฮะ
ประชาสัมพันธ์พี่น้องลพบุรีเข่งถ้ามีใครมีเข่งมีจิตศรัทธาถวายเข่ง
โอ้โห แล้วขึ้นคันไหน
หกล้อไง
เอาไหมเอาไหม
ก็เอาสิ
เอาบอกสิต้องการอะไรตอนนี้เราต้องการอะไร
เอ่อตอนนี้ขาดขาดเข่งนะครับในการรับบาตร
เข่งพลาสติกเดี๋ยวซื้อเข่งเหล็กมาให้
เข่งพลาสติก
อ่า เข่งพลาสติกนะ ใบใหญ่ๆ
ใบใหญ่ไม่ต้องใหญ่มากครับพอดีพอดี
เอาใบขนาดกลางแล้วกันนะฮะ
ครับ
สักประมาณสักห้าใบพอ รอบที่แล้วนี่เก้าใบจากประจวบคีรีขันธ์
อ่าผมไปจากลพบุรีอีกสิบใบ
แล้วก็ก่อน ไปอีกลพบุรีสิบใบนะฮะ ก็ถูกขโมยไปกินแล้ว ไม่รู้เอาไปแทะกันหรือเปล่าเข่ง ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะ หายมาสามรอบแล้วนะ ซื้อทีก็สี่ห้าพันนะ ตอนนี้ไม่ซื้อแล้วนะฮะ
ใช่
อ้าวใครอยากจะเอามาสนับสนุนนะฮะ ในภารกิจบุญก็เอามา เพราะว่าคงไม่ฟักตังค์ซื้อแล้วฮะ โอ้โห โดนขโมยไปแทะกินกันหลายรอบแล้ว สี่รอบแล้วนะ
สี่ห้ารอบ
สี่ห้ารอบแล้วนะ
เข่ง
ตั้งแต่ธุดงค์ จากจังหวัดภูเก็ตมา นี่รถเข็นยังได้คืนมาถือโชคดี แต่ว่าไฟโซลาร์เซลล์ไว้
อันใหญ่ๆ
อันใหญ่ๆหายไปแล้วนะฮะ ไม่บอกด้วยว่าหายตรงไหน ก็ไม่รู้เขาไปแทะกินกันหรือเปล่า ก็ไม่เป็นไรก็ให้มันไป
อ่าแฟนแฟนเพจรู้อยู่แล้วเพราะว่าของมัน มันเคยใช้อยู่แฟนเพจที่ติดตามรู้อยู่
ใช่ อ่า นี่ฮะ โอ้โห บรรยากาศนี่ลมเย็นมากนะฮะ แล้วข้างในนี่กำลังใส่บาตรกันอยู่ เอ้ยไม่ใช่เคาะให้พรกันอยู่ฮะ
ใกล้ละใกล้ได้เวลา
อ่าใกล้แล้วนะฮะ นี่กองน้ำกองเบิ่มเลยเมื่อคืนนี้นะครับ หลายคนก็นำมาถวาย
ฝากพี่น้องลพบุรีอย่าลืมนะครับอย่าลืมเข่งนะฮะอย่าลืมเข่ง
อ้าวอย่าลืมเข่ง อย่าให้เสีย อย่าให้เสียหน้าจังหวัดอื่นนะ ลพบุรี อ้าวใครอยากจะร่วมบุญซื้อเข่งมาเลย อันนี้ไม่ได้ขอเรียอะไรนะ มีมีปัญญาซื้อแต่ว่าบอกบุญเฉยๆเข้าใจนะเดี๋ยวจะมาดราม่าเอ้ยมาขอคงขอเข่งไม่เอานะ โซเชียลแรงเหลือเกินช่วงนี้โอ้โหขยับอะไรไม่ได้เลย โอ้โหนี่ฮะยามเช้า น่าขโมยรถเข็นไปไหนแล้วหนึ่งคันอ๋อไม่ได้ขโมยเอาไปช่วยขนของ
หายไปแล้วได้คืนมา
อ่านี่โอ้โหต่อแถวกันยาวเลยเมื่อกี้ผมจะตั้งแถวผมไม่กล้าตั้งเลยผมเห็นเขายืนกันไม่กล้าไล่เขา
สองรอบนะหายสองรอบนะ
ไม่กล้าไล่ไปตั้งใหม่
อะไรไม่ได้ตั้งไม่ได้พื้นที่ไม่มี
อ่านี่ฮะพระอุโบสถวัดนี้สวยมากนะแล้วอยู่ริมถนนเลยฮะอ่าอยู่ตำบลบางงานะครับอำเภอท่าวุ้งนะฮะ เดี๋ยววันนี้นะฮะหลวงตาท่านก็จะเดินมุ่งหน้าสู่อำเภอบ้านหมี่นะครับ หลายคนถามว่าถึงกี่โมงนะฮะพระธุดงค์นะฮะไม่ใช่ จี พี เอส รถนะครับบังคับไม่ได้นะฮะตามท่านอย่างเดียวนะครับ อาถามได้ว่าท่านอยู่ตรงไหนแล้วนะครับ อ่ะก็เป็นคลิปบรรยากาศยามเช้าวันนี้ฮะ อ่าฟ้ายังมืดตึบอยู่เลยนะฮะ